สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะมาอัปเดตพยากรณ์อากาศวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับ Tida Channel กันก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้ Tida Channel ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปมาอัปเดตเวลาตีสี่ของวันนี้พบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์นครราชสีมาบุรีรัมย์นครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสมุทรสาครอุบลราชธานีสมุทรปราการกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีอยุธยาอ่างทองชลบุรีระยองจันทบุรีสงขลายะลาและนราธิวาสมาอัปเดตพายุไต้ฝุ่นไห่เฉินกันหน่อยตอนนี้ค่ะกลายเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นไห่เฉินไปเรียบร้อยแล้วด้วยความเร็วลมคงที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงลมกระโชกอยู่ที่ สามร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นไห่เฉินนะคะเคลื่อนตัวไปทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นจุดศูนย์กลางมุ่งหน้าประเทศเกาหลีค่ะวันนี้ก็มาติดตามกันต่อเนื่องว่ามันจะส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นหรือไม่เรามาดูที่พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันเลยช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะโดยเฉพาะบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักในระยะนี้ภาคเหนือจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรสุโขทัยกำแพงเพชรตากและแม่ฮ่องสอนอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสถือว่าร้อนเลยนะคะภาคเหนือเมื่อวานโอ้โหร้อนทีเดียวลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรดาร์ตรวจฝนภาคอีสานตอนบนเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีหมายเลขหนึ่งตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่บริเวณอำเภอโพนทรายอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอคำเขื่อนแก้วอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรอำเภอท่าตูมอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์อำเภอด่านขุนทดอำเภอพระทองคำอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาในส่วนของเรดาร์ตรวจฝนภาคอีสานตอนล่างจังหวัดอุบลราชธานี ตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์กลุ่มฝนปานกลางที่สปป.ลาวกลุ่มฝนหนักที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ภาคกลางจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีอยุธยาลพบุรีและสระบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตากอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรกรุงเทพและปริมณฑลจะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงสมุทรปราการนะคะวันนี้มีฝนตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงสิบโมงเช้าและมีอีกทีบ่ายสองถึงบ่ายสามค่ะมีอีกทีตอนทุ่มหนึ่งและห้าทุ่มเป็นต้นไปจบข่าวค่ะคลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย